คำเตือนนะเว้ย เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ให้นึกซะว่ามานั่งล้อมวงฟังผมโม้ พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ฟังนะ ชิลๆสนุกๆ อย่าไปคิดอะไรมาก เอาล่ะ ในสังเวียนของพวกเครื่องจักรกลหนักที่โลกทั้งใบแม่งต้องจับตามองเนี่ย มันมีแค่สองยักษ์ใหญ่ที่ยืนค้ำฟ้าอยู่บนจุดสูงสุด เรื่องนี้แม่งไม่ใช่แค่นิยายปรัมปราของบริษัทเว้ย แต่มันคือมหากาพย์การต่อสู้ระหว่างอสูรจากแดนอาทิตย์อุทัยกับพญายักษ์จากโลกตะวันตก และนี่แหละคือตำนานของ Komatsu บนเวทีโลก ถ้า Caterpillar คือโกไลอัธพญายักษ์จากตะวันตกที่ครองบัลลังก์แบบไร้เทียมทาน Komatsu ก็คือดาวิด อสูรจากตะวันออกที่เกิดมาจากกองขี้เถ้าของเมืองเหมืองเล็กๆ ที่สู้แค่เพื่อไม่ให้อดตาย นี่แหละเรื่องราวที่เป็นตำนานและมันคือจิตวิญญาณของ Komatsu เรื่องของแม่งทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้เริ่มจากโรงงานใหญ่โตโอ่อ่าอะไรหรอกนะเว้ย แต่มันเริ่มจากเศษเหล็กในเหมืองทองแดงที่กำลังจะตาย นี่คือจุดกำเนิดที่แท้จริงของพวกมัน หัวใจของ Komatsu แม่งไม่ได้เกิดจากความโลภ ไม่ได้เกิดจากความอยากรวย แต่เกิดจากน้ำตาและความหวังของผู้ชายคนเดียว Meitaro Takeuchi เขามองเห็นบ้านเกิดตัวเองกำลังจะล่มสลายหลังจากเหมืองปิด เลยตัดสินใจสร้างบริษัทนี้ขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อตัวมันเอง แต่เพื่อปากท้องของทุกคนในชุมชนเว้ย แล้วเชื่อไหมว่าชื่อของยักษ์ใหญ่แห่งวงการเครื่องจักรกลเนี่ย มีความหมายที่โคตรจะน่าทึ่งเลย Komatsu แปลว่าต้นสนเล็ก ใช่ ฟังไม่ผิดหรอกต้นสนเล็กๆ ซึ่งมันช่างขัดกับภาพไอ้รถขุดคันเท่าตึกที่พวกมันสร้างอย่างสิ้นเชิง แต่ก็นั่นแหละ คือสิ่งที่ตอกย้ำถึงจุดเริ่มต้นที่แสนจะกระจอกงอกง่อยของพวกมัน แล้วเปลวไฟสงครามแม่งก็มาถึง มันไม่ได้มาเผาให้มอดไหม้เว้ย แต่มันมาหลอมเศษเหล็กให้กลายเป็นดาบ นี่คือจุดเปลี่ยนที่บังคับให้ต้นสนเล็กต้องโตแบบก้าวกระโดด ไม่อย่างนั้นก็มีแต่ตายห่าสถานเดียว จากรถไถนาคันแรกของประเทศในปี 1931 กระโดดมาสร้างรถปราบดินตามคำสั่งกองทัพตอนสงครามโลกครั้งที่สอง และสุดท้ายในปี 1955 พวกแม่งก็กล้าพอที่จะก้าวขาออกจากเกาะญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก ทุกย่างก้าวนี้คืออิฐแต่ละก้อนที่ก่อร่างสร้างตำนานของพวกมันขึ้นมา แต่มันมีความลับจำมืดอย่างหนึ่งว่า ไอ้บูลโดเซอร์ G40 ที่พวกแม่งโคตรจะภูมิใจนักหนาเนี่ย รู้ไหมว่ามันคืออะไร แท้จริงแล้วมันคือ ลูกของศัตรูในอนาคต ใช่ พวกแม่งถอดแบบมันมาจากบูลโดเซอร์ของ Caterpillar ที่ยึดมาได้ นี่แหละบทเรียนแรกที่ Komatsu เรียนรู้จากคู่แข่ง เพื่อที่จะกระทืบมันให้จมดินในสักวันหนึ่ง สงครามจบลง ญี่ปุ่นแพ้ยับเยิน ประเทศแหลกสลาย และ Komatsu ก็แทบจะล้มทั้งยืน แต่กูจะบอกให้ พายุลูกที่ใหญ่ที่สุด ลูกที่เชี่ยที่สุด มันเพิ่งจะเริ่มตั้งเค้า แล้วแม่งก็มาทศวรรษ 1960 Caterpillar บุกญี่ปุ่น สำหรับ Komatsu นะ มันไม่ต่างอะไรกับเหตุการณ์เรือรบดำที่เคยบังคับให้ญี่ปุ่นต้องเปิดประเทศอีกครั้ง นี่ไม่ใช่การแข่งขันทางธุรกิจโว้ย แต่มันคือการรุกรานที่เดิมพันด้วยความอยู่รอดของบริษัท และศักดิ์ศรีของชาติ และในวินาทีที่แม่งสิ้นหวังที่สุด เรียวอิชิ คาวาอิ CEO ในตำนานของมัน ก็ได้ทุบโต๊ะแล้วประกาศกร้าวว่า ถ้าคุณภาพของเราสู้ CKRT ไม่ได้ พวกเราก็ตายห่ากันให้หมด นี่แหละคำประกาศสงครามที่ไม่มีที่ให้ถอยอีกต่อไปแล้ว และนี่คือแผนพลิกชะตาฟ้าที่ชื่อว่า มารุ เอ A ก็คือไอ้กันอเมริกา และหมาตัวใหญ่อย่าง Caterpillar อาวุธของพวกมันคือการควบคุมคุณภาพทุกเม็ด พนักงานทุกคนไม่ใช่คนงานอีกต่อไป แต่คือนักรบแห่งคุณภาพ เป้าหมายเหรอ ไม่ใช่แค่รอด แต่คือการสร้างของที่ดีกว่า ในราคาที่ถูกกว่าไอ้พวกฝรั่งนั่น การเดิมพันที่เอาชีวิตเข้าแลกครั้งนี้ ผลของมันก็เริ่มปรากฏ นี่คือช่วงเวลาที่โลกแม่งต้องจารึกชื่อของ Komatsu ไปจนวันตาย ชัยชนะแม่งไม่ได้มาเพราะโชคช่วยโว้ย แต่มันมาจากนวัตกรรมที่จับต้องได้ รถขุดตระกูล PC ที่กลายเป็นตำนาน เทคโนโลยีเหล็กกล้าที่ตีขึ้นมาเองกับมือ ทำให้เครื่องจักรของพวกมันทำเร็วและแม่นยำกว่าใคร จนคว้ารางวัล Deming Prize ที่แม่งเปรียบเสมือนรางวัลโนเบลแห่งวงการคุณภาพ มาครองได้สำเร็จ เป็นไงล่ะมึง พอมีดาบคมอยู่ในมือ พวกแม่งก็ไม่รอให้ศัตรูบุกมาอีกต่อไป Komatsu เปิดฉากบุกกลับด้วยแผนที่โคตรพ่อโคตรแม่จะบ้าบิ่น ล้อมกรอบ Caterpillar ไปตั้งโรงงานแม่งในยุโรป ในอเมริกา ไปเหยียบจมูกมันถึงหน้าประตูบ้านเลยเว้ย และผลจากการต่อสู้ครั้งนั้น ตลาดมันก็ตัดสิน ถ้าอยากได้ความถึกทนแบบสุดขั้ว Caterpillar คือคำตอบ แต่ถ้าอยากได้ความเร็ว ความแม่นยำ และเทคโนโลยีที่เหมือนมาจากอนาคต ชื่อของ Komatsu จะโผล่ขึ้นมา นี่แหละคือข้อพิสูจน์ว่าพวกมันทำสำเร็จแล้ว และนี่คือผลลัพธ์ของสงครามที่ยาวนาน บัลลังก์ของอสูรจักรกลที่ Komatsu สร้างขึ้นมาด้วยเลือดด้วยหยาดเหงื่อ ดูไอ้ Komatsu PC 8000 นี่สิ 770 ตัน ไอ้ชิบหาย หนักเท่ากับเครื่องบินจัมโบ้เจ็ตสองลำ ตักดินครั้งเดียวเต็มรถบรรทุกยักษ์ได้สบายๆ นี่แหละของที่โตมาจากโรงซ่อมเล็กๆ วันนั้น แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องขนาดเว้ย เทคโนโลยีต่างหากคืออาวุธที่โคตรเหี้ยม ระบบ Komtrax เนี่ย มันเหมือนกับ Skynet ของจริง ที่เชื่อมต่อเครื่องจักรทุกคันทั่วโลกกลับมาที่ศูนย์บัญชาการในญี่ปุ่น ทำให้พวกมันรู้ทุกความเคลื่อนไหว ใครแม่งจะตามทันวะ แล้วพวกแม่งก็ไม่เคยหยุดพัฒนา รถขุดไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันได้ถึง 40%ไม่ใช่แค่การโชว์ power ทางเทคโนโลยี แต่มันคือการตอกย้ำจิตวิญญาณดั้งเดิมของบริษัทที่ต้องการสร้างอนาคตที่ดีกว่า ไม่ใช่แค่เพื่อกำไร แต่เพื่อโลกใบนี้ เออ พูดแล้วก็มันดี ใครที่ฟังแล้วชอบใจนะเว้ย กดติดตาม กดการแจ้งเตือน แล้วก็กดถูกใจให้กูด้วย จะได้มีแรงมาโม้ให้ฟังอีก จากโรงซ่อมเล็กๆ ที่กำลังจะเจ๊ง ลุกขึ้นมาสู้ตายผ่านเปลวไฟสงคราม จนสามารถท้าชนกับยักษ์ใหญ่ และก้าวขึ้นมายืนบนจุดสูงสุดของโลก เรื่องทั้งหมดนี้คงเป็นคำตอบได้ดีที่สุดแล้ว ว่าเศษเหล็กจากเหมืองร้าง แม่งจะกลายเป็นผู้พิชิตโลกได้จริงหรือเปล่า คิดดูเอาเองแล้วกัน อย่าลืมฮะ กดติดตาม กดการแจ้งเตือน แล้วก็กดถูกใจ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า ขอบใจพวกมึงมากที่เข้ามาฟัง